สำหรับการ Login เข้าสู่ระบบ Fast-track นะครับหากวารสารไหนนะครับยังไม่มีUser และ Password สำหรับจะเข้าสู่ระบบ Fast-track ได้นะครับ ให้ส่งอีเมลมาที่ tci.thai@gmail.com นะครับแล้วก็ แจ้งชื่อวารสาร แล้วก็หมายเลข ISSN ของวารสารนะครับเพื่อ ขอ Username และ Password จาก TCI ในการจะเข้าบันทึกข้อมูลด้วยระบบ Fast-track ก่อนนะครับ หลังจากส่งเมลมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เมลตอบกลับจาก TCI ท่านก็จะได้ username และ password นะครับ เมื่อกรอก username และ password เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่ม Login นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบ Fast-track แล้วนะครับ ท่านวารสารเนี่ย สามารถเปลี่ยน password จากที่ generate ให้โดยทาง TCI ได้นะครับ โดยคลิกที่ไอคอนด้านขวามือตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ My Profile นะครับ จากนั้นใส่ password ที่ต้องการจะเปลี่ยนใหม่ในช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ password ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกด Save Change นะครับ เพื่อเป็นการอัปเดต Data นะครับ